ด้วยใจรักในงานศิลปะ ผนวกกับความประทับใจในวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีทำให้น้องตรังผู้เจริญชนะชัย เลือกถ่ายทอดเรื่องราวความสามัคคี พลังอันยิ่งใหญ่ ของสองคู่ซี้ต่างเผ่าพันธุ์ สุสาครและมานินมังกร ออกมาเป็นภาพวาดอันโดดเด่น ภายใต้ชื่อผลงาน สองคู่หูขับสู้ผีดิบ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การวาดภาพจากวรรณกรรมไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ในโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยปีที่สี่ โดยบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
การที่เลือกวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีมาวาดภาพ เพราะวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเป็นของกวีสี่แผ่นดิน ที่ชื่อว่าสุนทรภู่ท่านเป็นคนที่เก่งมาก และเรื่องพระอภัยมณีก็ยังให้ข้อคิดต่างๆมากมาย อย่างตอนที่ผมวาด เนื่องจากสุสาครและม้านิลมังกรต้องร่วมกันต่อสู้ ตอนนี้จึงมีข้อคิดว่าให้สามัคคีกับเพื่อนร่วมรบของเรา ไม่ว่ายามใดก็ตาม ให้สามัคคีซึ่งกันและกัน ปกป้องซึ่งกันและกัน
ชินขอบเชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน ขอเชิญผู้ที่สนใจซื้อภาพวาดการกุศล ในโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยปีที่สี่ สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา คลิกดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชินคอร์ป ดอท คอม บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เชิญผู้ที่สนใจซื้อภาพวาดการกุศล ในโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยปีที่สี่ สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา คลิกดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชินคอร์ป ดอท คอม สนับสนุนโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทย โดยบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน